สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาไม่คือบ่เปิด
From June through September, electric use is usually at its highest, weekdays from 2 to 7 p.m.
สวัสดีค่ะพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงไล่สดด้วยพี่น้องไล่สดเวเคชั่นพี่น้องบ่อยากพัก บ้านอยู่ในป่าพี่น้อง สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอาที่สบายใจไปนะ มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋าสาวเพียนนภาเอาที่สบายใจต้อยฝากกดแซ่กดไลค์สับขาสับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้อง
เตยไปไปเตยก็เตยไป
เอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องไม่ทั้งกินทั้งร้อง ต้อยฝากในเด้อพี่น้องต้อยฝากในเด้อพี่น้องลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์สับขาสาวตะไคร้เอาที่สบายใจจะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งรอง ทั้งกินละทั้งลำทั้งร้องฝากแค่เด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจ
น้องชีวิต
ไปนางเนี่ยเด้อพี่น้อง
โอ้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เยอะ
เมื่อยพี่น้องไปเก็บเห็ด <laughs> ม่วนกันพี่น้อง กลับขึ้นมาก็มาเข่ายาพี่น้องเงินเศร้าก็สิไปไหมพี่น้องบ่อยากพักพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินยกว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจ มาได้กันเถิดพี่จ๋า มาได้กันเถิดพี่จ๋าสาวเพียรนภาเอาที่สบายใจต้อยฝากกดแซ่กดไลค์สับขาสับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้อง
เอฟมอ
เอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องใหม่ทั้งกินทั้งร้อง
นะ มอบิ Good.
ต้อยฝากในเด้อพี่น้องต้อยฝากในเด้อพี่น้องลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์สับขาสาวตะไคร้เอาที่สบายใจจะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งรองทั้งกินละทั้งลำทั้งรองฝากให้เด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจ by นางเนี่ยเด้อพี่น้อง มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยว เที่ยวลากันโซยส้มตำพี่น้องบ่อยากหัก เมนูนำเสนอมื้อนี้นะพี่น้องส้มตำนะพี่น้อง มีข้าวปุ้น มีไข่มีกากหมูนะพี่น้องเด้อ มีกะหล่ำแนวนี้ละกินแล้วกันนอนมีเนื้อทอดพร้อมพี่น้อง เงาๆไปนะพี่น้องสามก้อนแล้วก็สิสีนะพี่น้องเด้อ
เบิดพอดี
หมดพอดีน้องแป้งมา ฝากเอาที่สบายใจ by นางในเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องไม่บุญแล้วจังมากเลยพี่น้อง เซาบ้านเป็นหลังได้พี่น้องวิมานนี้ของฉันเลยมาเนี่ย <laughs> ว่าต้องไปพักโรงแรมเนี่ยพี่น้อง
อ๋อ it.
ยูทูบเบอร์น้องใหม่มาขอแรงใจ จากพี่น้อง FC เสียงจากสาวคนนี้คือหลานเจ้าพ่อพลันชัย จากเมืองร้อยเกินมาขอแรงใจ ฝากเสียงเป็นกลอนลำเพลิน สาวจากเมืองร้อยเกินขอฝากลำเพลินให้เอาที่ สบายใจ เมื่อเช้านี่บ่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนเป็นย่ำมือแรงพี่น้อง มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยว พักผ่อนหย่อนหอยในจักหน่อย <laughs> นี่ว่าดอกไม้ก็มีเก่าได้อพี่น้องเด้อ บอกค่ะ ก้มกราบบูชาลูกคอวันทาเจ้าพ่อหลั่นใจ ฝากเอาที่สบายใจ ละน้อยจากเมืองร้อยเกินทั้งกินทั้งร้องทั้งลำบวนพอช่วยดล เมตตาอีกคนยูทูบเบอร์น้องไม่อยู่ในวงการ ได้โปรดปราณี FC บ่ให้มีแรงใจ เป็นแฟนหญิงชายส่งเสริมช่วยเหลือเจือจุนสาวเมืองไรเกินคนนี้จะไม่ลืมพระคุณ ที่ยังการุณให้กับยูทูบเบอร์ น้องใหม่ โอ้ยเดชายเดชายก็ผู้ใดอมสู้อยู่ทรงก็ผู้ใดอมสู้อยู่ทรงไว้ดำปงปงคือดำดังเฮาปากในเจ้าลำเนียจากคนสาวจากเมืองไรเกิดให้ซอยหนนคำฝากเสียงลำทั้งกินทั้งร้องฝากเสียงลำทั้งกินทั้งร้องเป็นจังหวะทำนองให้ดังกองกว่าเก่าคนได้ซาได้เบาดังกองทั่วอีสานฝากในเด้อทางยูทูบเบอร์น้องไม่ฝากเอาที่สบายใจสิบ่ลืมพระคุณท่าน สิบ่ลืมพระคุณท่าน วันนี้มีหางเครื่องด้วยนะคะ เอลดีพี่น้องเต้นเอาวสันวันนี้สองคน เอาบอก วันนี้มีหางเครื่องพี่น้อง หางเครื่องคุณพากันเต้นออกกำลังกายพี่น้องเอ้ยมวนหลายมานี่พี่น้อง
You remember sing song.
โอเคพี่น้อง
You remember.
Yeah, my song.
Wow.
My.
Yeah.
Yes, my.
Where you love it?
No, that's my song. I wrote it.
Yeah, you good. Your song. Yeah, she remember. Right?
อันนี้ ก็ยายก้อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้ คงสิได้ล้านวิว ลำบอกมาทุกหมู่บ้านเกตทินดินตำบล ทั้งอำเภอทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮา นี้ ฝากในเด้อพี่น้องเอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนาง ปลอง แอว เสียงบ่เจ้าบาดบ่ให้ อภัย ข้าผู้ว่าก่อน น้ำมาก่อนผู้ข้าเพียรนภาเป็นซื้อขอให้จำชื่อไว้ไปนายาสลง บ้านก็อยู่ทรงส่งอำเภอทงเขาหลวง บ้านวายลืมตำบลมาบ้าให้ไปหามาแวะ แวะไปกินข้าวน้ำสาแล้วจังค่อยกาย เชิญพ่อแม่น้องอายไปพยายามทำหา เพียรนภายินดีต้อนรับคู่สู่คน เด้อพี่น้อง จบเพลงนี้ก็สิกินเขาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวมากพี่น้องเมื่อยไร ในนามยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจ เนี่ยเด้อพี่น้องฝากผลงานกินไปลำไป ฝากผลงานกินไปร้องไปถ้าหากสิให้สบายใจก็ซอยกดไลค์กด แชร์ ที่แน่แน่ แน่แน่คอยเป็นคนมักมวนที่แน่แน่คอยนี่เป็นคนมักมวนความสามารถล้วนล้วน ที่พูดได้ ก็อยากได้ อยากดังคือเขาฝากเอาที่สบายใจ แน่เด้อพี่น้อง อยากเห็นเด้อยากเห็นล้านวิวคือเขาคันบ่ดังคอยก็บ่เศร้าสิเฮ็ดจนเฒ่าจนแก่ เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ยากเด้ออีแม่ อัดคลิปลงเฟซก็ฝากให้คนซอยแซ่ที่จะให้ดีแท้ๆให้เพิ่นกดแซ่กด ไลค์ สาวตาไข่ ตาไข่หัวสิงไข่ขิงข้าวาสนาสำนีสิพอได้เนี่ยบ่นอนบจอก็วันเจ้าพ่อพลันใจฝากเอาที่สบายใจ เนี่ยเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง ลองอยู่ในป่าได้อพี่น้องเด้อบ่มีเพื่อนบ้านพี่น้องอยู่ในป่าเลยป่าออก จบแค่นี้ก็สิมาสีได้อพี่น้องเด้อ กูทำซ่อนกินหมดจานเหรอตำมาไหมเราสนะ โอเคจอดลูกจอด สีสันนะบัดนี้เด้อ
Oh, good.
Good thank you <laughs> มื้อนี้เต้นพี่น้องกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ โอ้ยฮ้อ น
Hát như ca sĩ ha, múa qua múa lại nữa chứ, giọng bà hay ghê chứ.
นี่ข้าวเหนียวพร้อมได้พี่น้อง ที่ว่าก็สิบ่กินหรอกสิกินข้าวปุ้น
แม่ไปบอกเปิดหัวหน้าไหมแม่บอก
เออฮะ
ก็ดีแต่ว่า
หมดไป
<laughs> หมดแล้ว
How you know
แอบเบิ้งในกล่อง
เอาฮะ บ่เอาโคกมาพ่อปรุงมาเราเรียบร้อย ปรุงน้ำมาฝาดมาหงใส่ส่งใส่
Ngọc Ngân thêm Ngọc.
ไปย้อนขาหลานอาหาร ไปแล้ว พูดได้น่ะ <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเที่ยวพี่น้อง2 มื้อ2-3 มื้อ
Hát hay ghê ha. Không có nhìn đâu, thuộc luôn á.
Cái gì? Ủa, cho rốt quá mà. Ừ, you look at you.
What is it? What is it?
Pork skin.
Đấy, mới làm hai
Hả?
Pork skin.
trái trứng à,
Ồ, mỡ heo.
mới làm hai trái trứng gà xong.
Corn no.
<laughs>
Good. So good.
Trứng gà luộc kìa.
À,
If you didn't.
Đấy, gà luộc. Này chiều tối là lạc hả con?
Cay ơi là nó cay luôn, cay xé miệng luôn. Very hot.
Thái ăn được cay lắm á.
กินเราไปน้ำน้ำเศร้ากินกล้วย
À.
เขาไปกินเผ็ดนะ
Không phải bia cay, à, bia nồng đâu.
เผ็ดเผ็ดพี่น้อง
À.
Bia trái cây.
ไม่บักบักขึ้นมาตอนนี้
Cái cây à?
Uống thử đi.
มื้อเช้าบ่ได้มามื้อเช้า
Rồi bia hả?
มื้อเช้าบ่ได้มามื้อเช้านั่งอยู่เทิงรถบ่ได้กินเดินทางมามาเที่ยวทางเหนือ
Lấy miếng gỗ để lên thôi gỗ
4 ชั่วโมงเนาะขับรถ4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง
Cái miếng gỗ vuông á, bỏ cái bình nó lên thôi nó hư gỗ.
พากันมาเที่ยว
Muỗi nó vô đó.
หยุด
Ủa rồi ai nó hút cho về đi ra ngoài đó hoài. Mở đèn lên.
2-3 มื้อ มาสิไล่ทั้งรถอย่างเกรงใจผู้นั่งมานำ <laughs> รถป้าเก่าป้า <laughs> วนมั้ง รับรองพอนอนรับมาเนี่ยเต้นตอนนี้มองแป้งไปแม่กับเราเต้นสองคน
เออ
มีแดนไร <laughs>
Ngọc có ăn cái này được cái này hả? Cay lắm hả? Muốn ăn mực mẹ nướng mực cho.
ทอดเนื้อยังกินเหมือนสด
Lấy đấy giấy lau.
ไปย้อนขาบ่จับกันแบบเนาะ
Lấy tay rồi.
โยซุปพี่น้อง
Gì con?
ไปย้อนขา
Bóc ăn thôi.
บ่มีผู้กินเม็ดหมดจักคน พนักงานเสิร์ฟว่าอีนึงเอากล่องห่อกลับบ้านว่าซั่นบ่บ่พอเลย <laughs> เขาสิงงเลยว่าเป็นหยังซุมนี้คือบ่เอากล่องห่อกลับบ้านสิว่าเขาอาหารเขาบ่แซ่บจั่งใด
เขารวยเขารวย
โน่อาหารเฮาบ่แซ่บบ่ฮึจั่งใดเขาสิว่านะ
Chưa, ăn nghỉ tiếp.
เฮาก็
Cái bánh mì nè.
เอาแต่กล่องมาสิ
คิดว่าเขารวยกันเลยดอกเขาบ่เครียด
Cần hâm không?
ให้ทิปหลายบ่ <laughs> ให้ทิปหลายก็บ่เกี่ยวดอก
เออพนักงานเสิร์ฟดีดี
Thêm.
I'm good, thank you.
เราลองว่านอนแซ่บ ออกกำลังกายไม่แห้งอ่ะ มันแล้วบอวดแล้วไปออกมาได้
What you making?
Nothing.
You hungry yet?
Korean
We should get some snack, huh?
ห่อแปลกมาเต่าหัวพี่น้อง
So early, I don't know why. Huh?
ไปไกลไปขาดบ่ได้ตำ
Oh, why you want to stand there for so long? Come back here đó.
ค่ะเอาน้ำมาป้าจะพ่อน้ำไหลไปใส่เบิดไหลไปทางพี่ตัวนี้
อือฮะก็นะ
เพื่อนน่ะมาหน่อยน้ำเอามามาน้ำน้ำน้ำมามามา
เข้มเอาไปลูก
Ngồi mà, ngồi đó hả?
เข้มยังไงวะดิสิ น้ำปลาใส่อยู่
Đứng mà, đứng cô đây với con đây mà, con với con.
คนสวยเพิ่นบ่อนน่ะ คนเขาก็มดผักบ่
อืม
โอ้ยบอกแต่มื้อเช้านี่ผักบ่มันตายหมดและบ่
อ๋อมาก่อน
Quên đem tương ớt.
Quên gì?
Tương ớt.
Đó.
Sung.
Ồ, xì dầu ớt.
Xì dầu cũng được.
บอกมันบ่ต้องหดไกลดอกจักหน่อยกับฝน
คน
<laughs> จักหน่อยฝนก็ตก
อือฮึ
Rủ con em nó đi mà nó không đi.
À,
Con em nó, con chị nó, con không biết nuôi ấy. Mắc cười lắm, kêu là đi lên đây có mưa. Cái xong bà kêu á,
mưa nó không đi à?
บ่ฮู้ขมไปหน่อยนึงอ่ะ เนาะ
ว่าแม่บอกแม่
cái này quên đi, tại nó kêu là phải chèo
โอ้บอกกัน
คันแม่ว่าบ่ เคยรู้จักบอกหุ่ง
thì phải cho nó đi chơi cái gì nó
ผมเป็นไหนนี่
เตี้ย
mới đi.
อืม
Thì cũng kêu là kêu đi đó mà nó không chịu đi.
ถ้าแม่ว่าแล้วมันก็สิสังเกตกันว่าแม่
Cái
เออ
กินเบียร์ใส่แม่
bà than đó là lên đây nó mưa, bà kêu là con đi lấy sạc để con chồng nó ngược lại.
กับอัน
Cái xong cái
หมูติดมันย่างพี่น้อง
kêu
หมูติดมันย่าง
nói là thêm làm không có được, phải là con út ở trong nhà mới làm được. Kêu lên hỏi cái thằng kia nó làm cho. <laughs> Bà kêu nó
เอาคือเพียนกับปุ่น
không có real, <laughs> nó giả, không có tin.
เอาบ่ต้องเห็นกันได้ดอก
แม่ล้างหลายน้ำอยู่บ่บูดมื้อ
ใส่ตู้เย็นไว้
อืม เอาไป
บอยบ่ต้องฉันไปเอาทางเธอ
มันไหลออกมา อู้ spicy
Luộc cái bún mà cho ướt mẹp đó ha Ngọc.
Bà ăn vậy.
แม่ใส่มือยังบ่สูเปลี่ยนเทคนิคการกินเนี่ย
<laughs>
ของก็สิเคยเห็นแม่ใส่มือกินตอนเฮ็ดวิดีโอนี่ล่ะเอาซื่อๆ
ฮะ ฮะ หาก่อน ผู้ใดมาใส่สอนกินแต่หมูหาเปล่าอ่ะ
บ่เคยเห็นแม่ตอนอยู่กรุงเทพแม่ก็บ่เคยใส่มือกิน
อืมอืมอืม
บ่เคย
บ่ มันก็
มีมื้อนึงกินนั่นขนมจีน
บอกคือเขาก็กินของน้ำกันนะท่าน
ขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้นแม่ฉันใส่มือกินตายลูกเกือบเป็นลม เห็นครั้งแรกเนาะเอาห่วย
อืม ป่ามันใส่ตะเกียบอ่ะ
โอ้ยแต่ก็เก็บว่าสุภาพก็มือกินอยู่ดอก
Ủa trái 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 đu đủ bào cách nào mà bào nhanh dữ à?
How to bring camera
อีหยังบิ่งแค่มาหยัง
Dắt bào trước đem đi phải không?
Có mẹ sắp mẹ thấy trái đu đủ nguyên luôn.
ก็สอน ฉันหน่อยสิเผื่อปีใหม่ฉัน จะ bring camera ให้
คันเขาบ่อยากเปิดแก้วกล้องนำเฮ็ดจั่งใด
Cái này nè.
แก
Ồ.
อืม
หมายความว่าเชิญคนอื่นมาเปิดกล่อง นำแม่นบ่
เออ ปีใหม่น่ะฉันสิเชิญคนอื่นมาเปิดกล่อง
ไผล่ะ
คนละ500พอได้ร้องเพลงนำ
เอ้ย เขาบอกดอก500ซ้ำ500นี่เฮ็ดงาน มื้อเดียวก็ได้แล้ว
<laughs> ไผได้มื้อละ500เยอะน่ะ <laughs>
Ngon á, đủ á. Ừ. Ăn đi, còn mấy miếng này còn.
Không ăn nữa hả?
อืม
Không ăn nữa hả?
Tôi không có ăn trứng được.
Uống hết cái lon đó chưa?
Chưa. Ủa gì không vậy?
Dục đâu rồi?
มื้อนี้สงสัยสิบ่ได้สั่งหลายร้านเลยพี่น้อง เผ็ดตำบักหุ่ง <laughs> เพลงเขาเจ้าก็ม่วนๆเนาะ
Mở phim coi đi bố.
Tôi còn nghe nhạc.
Đang đợi mẹ coi chung.
ข้างๆคือมันสมไปนั่ง
Mở phim gì đó?
จับหมูไหม
Phim gì đó?
Nghe nhạc nữa.
Không đem võng lên đây nằm ha. Võng mình gấp được mà.
Phú.
Spicy.
เอาไปสิ เอาไปสิ
You wanna sit down?
Yeah. Không được.
บ้านหลังใหญ่ๆพี่น้อง
Công nhận má thêm ăn ngon lành thì chứ.
บ้านหลังใหญ่
She said your mom eat me so wanna eat.
ๆสามห้องนอน สามห้องนอน สี่ ห้าหกเตียง <laughs> สว่ากันเข้ามาหนาหนาวมันสิเป็นหยังไงมาเฮ็ดหยังเนาะ มาเล่นหิมะบ่
ไม่จุดไฟไอ้เหี้ย
ส่วงเอาบ่เนี่ย ส่วงบ่ส่วงบ่ เก็บไว้ให้แม่กินมื้อเช้านะ
เอา แม่ใส่น้ำเมื่อไหร่บ่น้ำย่ำมา
ยังเยอะ จำมาใหม่ ค่อยไปใส่กับมือ
Bố thấy con nai luôn á Ngọc. Nãy nó bon bên tới đây nè.
Đang chị đang ừ, nó gần lắm á.
ว่าสิไปเซาเรือ
Gần á.
เตี้ย
แต่ว่าเว
เอ้า
Chưa thấy con
แต่ว่าหาเทียเรือ
มึงก็บ่ขี่อั่นขี่คือมึงเอาไปขี่ไหม
เออกันนี่ละเรือนี่ล่ะ
ขี่
gấu luôn mọi người.
เว อะไรไอ้
ขี่ซิงสาร
Nhiều người lên trên này thấy gấu luôn á.
ขี้ทิ้งสายอย่างเรือแม่อ๋อ
Ghê. Gấu á, dí người á.
นั่งก็
เอาแม่เบิดแล้ว งานเมียกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกินรถกินแบบ
ยูทูบเบอร์มื้อนี้กินสามคำนี่แหละลูกสัตว์เบิดเครื่องจานแล้ว
<laughs> ไปขี่ซิงสาแลนด์น่ะไหมเพิ่นหยังก็
อ่ะ อิหยังสิ่งสาแลนมื้อนี้พี่น้อง
เอ้ยบ่ไอ้อ้อยบ่ได้เนี่ย ไอ้รู้เบนไหม
อิหยังสิ่งสาบ่เห็น สิ่งสาสวรรค์น่ะบ่
อือ
โอ้มันอยู่คนละอัน
เด้บ่อยู่แถวนี้บ่
บ่
อ๋อ
อันพุ่นมันน่าสิอยู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
เออ
แต่ว่าคันมื้ออื่นน่ะคันเรือมันหมดแม่นบ่เพราะว่ามันเป็นมื้อ Labor Day แม่นบ่
Yeah.
เราก็สิไปหาเฮ็ดแนวอื่น เพราะว่าเราบ่ได้จองไว้
อ๋อ
เข้าใจบ่
อืม อืม
เราไปมื้อฮื้อก็ได้
<coughs> เอ้ามันจะบ่กลับเด้
ยามเช้าเลย
อ๋อ อืมไปสิ
เสียดายได้โตน้ำบ่ได้
อืม
มันเย็น
อุ้ยห่อย
หนาวกว่านี้
เดี๋ยว การเย็นไม่ได้ทำซ้ำ ผมตื่น
ท่านผู้ชมบ่ทันตื่นอยู่
อืม
Mấy giờ Ngọc?
ท่านผู้ชมก็ซ้ำท่านผู้ชมเถอะเนาะ
8:50.
<laughs> ท่านผู้ชมท่านตื่นอยู่ กินถ่ายท่านผู้ชมอยู่เนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ออกมาเบิ่งนะ
Trên kia có domino game bài trong tủ.
สับ
Cái gì?
Chơi á,
ท่านผู้ชมตื่นทั้งพี่สินนอนนะพี่น้องเด้อ
lá bài rồi domino.
มีความรู้สึกว่าเส้นผมมันอะไรบ่เนาะ
Hè?
เฮ้ย ผมแม่วะ
จักผมไม่บ่ เส้นน้อย
บะ ผมไปบุบักหุ่งกับเธอกับย่ำมา ซอสเธอกับย่ำมาบักเขือเทศบักพริกก็อยู่สวนเธอ ผมไผบุ
ท่านผู้ชม <laughs> โอเค อู้ เพชรบ่ได้สั่งให้ได้แล้วพี่น้องเด้อ พ่อไว้ ตามบักกุ้งพ่อไว้พี่น้องพริกหลาย เก็บไม่ว่าน่ะปาดใส่ได้ดอก บักแตงกับแม่น้อง ตำแตงก็ ย่ำกับแม่ เฮ็ดปรุงน้ำมาน้ำส้มตำน้ำยำเนี่ย จะพาแม่ไปกินข้าวร้านฝรั่งอีกโน่นนะ
เอาเนี่ย
มันบ่แซ่บ มันบ่นัว เบรกฟาสต์อยู่เฮียนมื้อนั้นค่ะ
Ngọc không phải là ăn salad mà ăn bắp cải.
Ôi mà nhiều rau lắm á. Hôm nay ăn ít thôi á. Thường thường là nguyên cái dĩa xung quanh là rau mà rau lạ lắm.
Mà ăn cái món này không hả?
Ăn cái này lâu lâu ăn thịt sống nữa.
เผ็ด
Thịt sống mà
Ăn sống gì?
vắt chanh á, thịt bò á, sống á.
Ờ, tái.
Nó không tái mà nó đỏ lẹt lên nước rồi.
À,
Ăn ngon lành
แต่บ่ส้มยากได้ยากง่าย
với cơm, với cái
อยู่
bún,
cơm không phải cơm
เราฝ่ากแล้วต้มไข่ผสม
nếp.
xôi á.
เออกินสั่นมา
Ờ.
นี่
เออกินสั่น
Nó ăn giống gì đó, thằng kia cũng vậy y chang vậy đó, nhiều rau lắm,
โอเค
rau rau basil, rau mint.
พอกันคลิปหน้านะพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องปุ้นปุ้น
Bye bye.
บ๊ายบายพี่น้องปุ้นปุ้น
Phua, ai phua?
กดให้พี่น้อง
<laughs>